สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเห็นแต่งตาจัดหนักขนาดนี้นะคะ วันนี้นะคะแอมจะมาสอนแต่งตา smoky eye แบบแซ่บๆนะคะ แล้วทาง NARS นะเขาใจดีมากๆค่ะ เขาได้ส่งเครื่องสำอางมาให้แอมได้เล่นนะคะ ก็จะมีนี่เลย มี eyeshadow base นะคะ มี eyeliner นะ แล้วก็มี eyeshadow stick นั่นเองนะคะ รวมถึงวันนี้นะคะเห็นขนตาไหมขนตายาวมากๆนะคะ ก็จะใช้เป็นนี่เลยค่ะ เป็นมาสคาร่าของ NARS เช่นกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะคะว่าการแต่งตาวันนี้เนี่ยง่ายแค่ไหนเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะวันนี้นะคะแอมจะขอเริ่มที่ตาเลยนะคะ เพราะว่าแอมเนี่ยลงรองพื้นกับคิ้วมาแล้วเนาะ วันนี้นะคะจะเลือกลงเป็น eyeshadow base นะคะของ NARS นะตัวนี้นะคะ ก็ ลงไปเลยนะคะ บริเวณเปลือกตานะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ต่อมานะคะจะเลือกเป็น eyeshadow สีดำนะ แต่ตัวนี้นะคะจะเป็น Velvet Stick นะคะของ NARS เช่นกันนะ ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เลยก็จะลงนะคะไปบริเวณเปลือกตานะคะ บริเวณหางตานะ เราก็จะลงไปนะทั้งสองด้านนะคะ ได้อย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะคะ <laughs> ก็ค่อยๆใช้นิ้วนะคะ เกลี่ยเกลี่ยนะคะ Eyeshadow Stick รุ่นนี้นะคะ จะแบบติดทนนานมากๆนะ แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยนะคะ วันนี้นะคะแอมจะเลือก eyeshadow นะคะ เป็นของ Urban Decay นะคะ Naked 2 นั่นเองนะ แอมก็จะเลือกใช้สีนี้นะคะ ในการลงนะคะ บริเวณกลางตานั่นเองนะ แอมก็จะแตะแตะแตะไปนะคะ บริเวณกลางตานะ เพื่อให้ตาเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้นนะคะ เราก็จะลงสีดำตัวเดิมนะคะ ทับไปอีกหนึ่งรอบนะ เพื่อให้แบบมันแน่นมากขึ้นนะคะ บริเวณปลายตาพอนะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยเข้ามานะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะแอมจะเลือกใช้เป็น Kohl Liner นะคะของ NARS นะ รุ่นนี้จะเป็นสีดำนะคะ เนื้อเขาเนี่ยแบบจะเป็นเนื้อแบบที่แน่นมาก ก็จะทาไปนะ จนสุดขอบตาเลยนะคะ รุ่นนี้เป็น liner ที่แบบดำสนิทมากๆนะคะ แล้วก็ไม่เลอะระหว่างวันนะคะ ค่อยๆทาไปบริเวณเปลือกตาด้านบนนะคะ แล้วค่อยๆตวัดเข้ามานะ วันนี้นะคะจะเลือกใช้เป็นมาสคาร่านะคะของ NARS นะรุ่น Audacious mascara นั่นเองนะคะซึ่งจะขอบอกเลยนะคะรุ่นนี้เนี่ยพิเศษมากๆนะคะซึ่งเพิ่มทั้งความหนานะคะแล้วก็ความยาวในขณะเดียวกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาเป็นเทคโนโลยีแบบใหม่คือเป็นหัวแปรงแบบห่วงตะขอนะคะซึ่งมีมากกว่า200เส้นนะคะไม่ว่าจะสาวๆนะคะรูปตาแบบไหนเนี่ยก็สามารถปัดแล้วขนตายาวแล้วก็หนาได้นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเนื้อแบบ fluid นั่นเองนะคะซึ่งมีความดำสนิทนะคะแล้วก็เพิ่มความหนานั่นเองนะคะที่สำคัญเนี่ยเขายังมีสารบำรุงนะคะขนตาให้ขนตาเราเนี่ยชุ่มชื่นระหว่างวันนั่นเองนะคะแล้วก็ไม่แห้งกรอบนะที่สำคัญนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นแปรงลักษณะแบบนี้เนี่ยทำให้ขนตาของเราเนี่ยไม่จับกันเป็นก้อนๆนะคะแล้วก็ไม่เลอะระหว่างวันด้วยนะคะซึ่งถือว่าแบบดีมากเลยนะตัวนี้นะคะเวลาใช้เนี่ยเขาจะล้างแบบล้างออกง่ายนะคะโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องขยี้ตานะไม่ต้องเจ็บตาเลยนะคะแอมชอบ packaging เขามากเลยเขาทำ packaging มาได้สวยมากดูเรียบหรูดูดีนะคะดูแพงนะ หลังจากที่เราปัดมาสคาร่าตัวนี้ไปแล้วนะคะอันนี้เนี่ยคือขนตาจริงนะคะที่ปัดมาสคาร่าไปนะก็ไม่ได้ติดขนตาปลอมอะไรเลยนะคะและแอมนะคะก็จะมาทับด้วย liner นะคะ kohl liner นะอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อให้ตาเนี่ยดูแบบคมมากขึ้นนะคะเป็นการซ้ำลงไปนะ แล้วก็เขียนไปนะคะบริเวณใต้ตานะเดี๋ยวเราจะทำการ blend นะคะ แล้วก็จะมาใช้เป็นพู่กันหัวเล็กนะคะจะค่อยๆ blend นะให้มันฟุ้งๆนะคะ เราก็แต่งตาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะโดยที่เราเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์เพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้นนะคะต่อมานะคะแอมจะมาทำการ contour หน้าหน่อยนะเพื่อให้กรอบหน้าเนี่ยชัดขึ้นนะคะใช้สีนี้นะคะในการตีกรอบหน้านิดนึงนะ ปัดแก้มนะคะวันนี้แอมจะเลือกใช้เป็นของ NARS นะสีนี้แอมซื้อมานานมากๆแล้วนะเป็นสีออกส้มๆนิดๆนะคะว่าสีนี้มันเหมาะกับการที่แบบเราทา smoky eye เราก็ทา blush สีส้มลงไปนะคะ จะมาทำการไฮไลท์นะคะโดยสีที่แอมจะใช้นะคะจะเป็นสีนี้นะคะ ลิปสติกที่จะเลือกใช้ในวันนี้นะจะเป็นของ NARS นะสีอนิต้านะจะบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ดีมากนะสีที่แอมใช้ประจำเนี่ยคือสีจูเลียนใช่ไหมแต่สีนี้จะออกนูดกว่านะคะเดี๋ยวมาดูกันนะ เนื้อลิปสติกเขาเนี่ยดีมากนะรุ่นนี้บอกเลยคือไม่แห้งนะ โอเคค่ะสำหรับการแต่ง Smoky Eye ในวันนี้นะคะก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะตอนนี้นะคะแอมมี Facebook Fanpage แล้วนะคะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้าแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup_amy นะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย